กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่าน เบิดสมองสุบอนสุขุสุขคนเด้อเนาะอยู่ใน ประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ น้องคำสิไป ไปกะบ่ฮู้ <laughs> ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย แดดออกแล้วตอนนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือแบบว่า พอไอคิวเพิ่นไปเอาขี้เลื่อยอะไรพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเอาขี้เลื่อยว่าสิมา ไปเอาขี้เลื่อยว่าสิมาใส่เฮ็ดหรือว่าเฮ็ดอันหยังก็เฮ็ดอันเด้ แล้วก็เลยยังบ่ได้ซื้อเสื้อมันก็เลยมันหลามันสวยแล้วก็เลยเอาไว้เป็นปีหน้า แดดแห้งมื้อนี้นะหลังจากที่ว่าฝนตกครึ้มฝนครึ้มหยังพี่น้องเอ้ยหน้าบ้านก็สิ บ่กว้างปานใดเนาะเพราะว่า ฝนตกน้ำจนหงทาง <coughs> พ่อกับลูกเขาเฮ็ดอิหยังกันวะ เออ พ่อกับลูกเฮ็ดอิหยังกันเนาะนี่เนาะ มื้อนี้สองพ่อลูกได้ ล้างหมักแตง ล้างไปล้างมาล้างซอยกันกับพ่ออยู่ คิวก็ดื้อคัก ล้างไปเรื่อยๆบัดนี้ บ่จักอยากลงกระทัง ล้างหมักแตงสิเอา ทำบุญพี่น้องเอ้ยเป็นสะพานบุญ ให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อหมักแตงซอย ซื้อหมักแตงซอยไอคิวก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ ที่เพิ่นมาอุดหนุน ซื้อหมักแตงซอย ล้างไปเรื่อยๆมา สองพ่อลูก สองพ่อลูกคิวก็สวยยังบ่ทันละนอนเนี่ย คนดื้อ ป้าโธ่ น้ำหมอกลงแห้งอะไรทางนั้นเนาะ <coughs> โหลูกก็ได้เปื้อนเบิดเปียกเบิดแล้วแหละ คิวก็ได้จักสิได้จักทงแหละเนาะ ถ้าละนับ ประมาณ20ปลายไปจักเลยแนวใด เพราะว่ายังเหลืออยู่ในสาดนี่นำ คิวดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจเบิดพ่อเบิดลูกเบิดแม่ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อซอย เฮากะพากันล้าง เก็บมาเมื่อวานนี่ พากันเก็บมาเมื่อวานนี่ เพราะว่าเมื่อซืนนี่เอาไปเลาะขายอยู่ทางอันพุ้นแหละ บ้านที่เฮาปลูกพุ้นแหละ บ้านกะใกล้เคียง พากันซอยกัน ยังบ่ทันละแล้วง่ายดอก เบิ่งทรง เบิ่งทรงแล้วคือสิยังบ่แล้วง่าย <laughs> เนี่ย เอา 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 ผู้หนึ่งเอาออก ผู้หนึ่งเอาเข้าอยู่ เฮ็ดลงไปบัดนี้ คิวเอ้ย คิว มาพี้ลูก มาพี้ อ้าว อยากเข้าถังอีก อยากเข้าถังนำ สิมานับบาดนี้ ได้จักถุงเด้เนาะ เพิ่นสิมานับเบิ่ง เพราะหมากแตงมันบ่หน่วยบ่ใหญ่ปานใด หมากแตงหน่วยน้อย เขาเจ้าเอิ้นหมากแตงขี้ไก่บ่ อยู่บ้านเฮา หรือว่าหมากแตงพ่อยบ่ หรือหมากแตงอีหยังนี่แหละ พ่อเพิ่นกำลังมัดถุง ตอนนี้เพิ่นมัดถุงไว้ รวมกันเบิดได้จักถุงเบิ่ง ได้อยู่ 24 ถุง 24 ถุงบาดนี้ คิวไปทางใดเลย นี่ก็พาคิวลงมาวัดแล้วพี่น้องเอ้ย มาแน่ คนก็บ่หลายปานใด เพราะว่ามื้อนี้ยังบ่ฮอดมื้อยามบุญเนาะ คนกำลังกะเกียมสิเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ย ปฏิบัติธรรม
เอา กันพระเวทครึ่งหนึ่งเนาะ
เอาพี่ลูกมาพี้
เอ้า ให้เป็นบุญพญาเฮีย สาธุเนาะ
มาเด้อ มาเด้อ
ใจบุญ
ย่าเตี้ยไปไสเนาะ
นี่ล่ะเพิ่นว่าคนมีบุญเนาะ คันจกสลากกะถืกกัน อันมันดีหั้นแหล้ว คนบุญมีได๋ เว้าเรื่องพ่อเฮียนี่ บ่แม่นว่าบุญบ่มีได๋ บ่มีไผได้คือหมอได๋ ມັນກໍໜ້ອຍຄົນລະໜ້ອຍເນາະ ໄດ້
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຊິມາງານບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໜ້ອຍແນວອັນ ໜ້ອຍແນວໜຶ່ງກໍໜ້ອຍແນວໜຶ່ງເນາະ ອັນໜ້ອຍແນວໜຶ່ງກໍມີເດ້. ມັນກໍຫຼາຍແນວໜ້ອຍເນາະ. ປີນີ້ກໍປີ 2023 ຜ່ານໄປກໍປີ 2022 ຖືວ່າປີໃໝ່ລ່ວງເຂົ້າມາແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ກໍສ່ຽງໂຊກຊະຕາ ພະລາໂຊກຊະຕາເພິ່ນວ່າຊິອຳນວຍບໍ່ ໃນປີ 2023 ຕະຫຼອດປີບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ. ອັນນີ້ກໍອີງໃສ່ທາງດ້ານສາ
ແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນຢູ່ USA ເພິ່ນຢາກຊື້ໝາກແຕງເຮັດບຸນນຳ.
ພໍ່ໃຫຍ່ ພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນເນາະ USA ເນາະ ເພິ່ນບໍລິຈາກເປັນເງິນມານຳບໍ່?
ໂດຍ.
ເທົ່າໃດລະ? ສອບປຸຍໜຶ່ງ.
ແມ່ນ.
ເຂົ້າຄົວ ພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ພໍ່ໃຫຍ່ຕາຕົ້ນ ແມ່ນບໍ່? USA ພຸ້ນ ຝາກເງິນມາຊື້ໝາກແຕງເຂົ້າຄົວໃນງານປະຕິບັດທຳກຳມະຖານນີ້ ໜຶ່ງສອບປຸຍ ໝາກແຕງ ເອົາໄປເຂົ້າຄົວ ເອົາໃຫ້ເປັນບຸນນັ້ນແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ອາຫານການກິນຫຼໍ່ລ້ຽງມະນຸດ ກໍຢູ່ໄດ້ຍ້ອນກິນ. ເອົາໃຫ້ເປັນບຸນນັ້ນແລ້ວ.
ໄປ ເຮົາກໍພໍໄດ້ເອົາໄປວັດ.
ບຸນຫຼັ່ງມາເນາະ USA ພຸ້ນ ຢູ່ຕ່າງອັນຊີກໂລກກໍຍັງໄດ້ມາຮ່ວມ ເອົາໃຫ້ເປັນບຸນ ບຸນກຸສົນຕໍ່ເນື່ອງເນາະ. ເອົາ ຕໍ່ມາກໍມີແມ່ໃຫຍ່ລຸຍ ແມ່ໃຫຍ່ລຸຍນີ້ມີຫຍັງແດ່? ມີຫຼາຍ ພໍ່ໃຫຍ່ລຸຍ ມີ
ພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍຊິເອົາໝາກແຕງໄປໄວ້ຄົວພໍແລ້ວ.
ຕຸ້ຍບໍ່ ມີເລີຍ ມີເລີຍເນາະ.
ມາເອົາໝາກແຕງລົງມາຖວາຍວັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈາກຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຊື້ໝາກແຕງ
ຫຍັງນີ້ ປາແດກ
ເລີຍເອົາໝາກແຕງລົງມາຖວາຍວັດ
ສອງຂວດນ້ອຍ ປາແດກ ແລະ ມາມ່າ 20 ຫໍ່ ເຂົ້າສານ 5 ກິໂລ ນ້ຳດື່ມສາມແພັກ ເງິນ 120 ບາດ. ນີ້ແມ່ນແມ່ໃຫຍ່ລຸຍເນາະ ຮ້ານຄ້າບ້ານໃຕ້ ຮ້ານຄ້າ
ບໍ່ໄດ້ຄືໝູ່ເດີ ຫຼານຊາຍກໍໄດ້
ໄປໄປມາ
ມາເດີລູກ ມາພີ້ ມາພີ້ ຜູ້ຊາຍ.
ເອົ້າ ປະຊາສຳພັນ ເອົາ ນິມົນກັນເນາະ ທ່ານມາທາງກຳມະການແດ່ ການໄມໂຄຣໂຟນ.
ຍ່າເພິ່ນກໍມາລົງມາວັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດວຽກລວມຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຢູ່ວັດເນາະ ກຽມງານ ເຮັດແຈ່ວຂີງບໍ? ໂອ້ ພະແນກເຮືອນຄົວກັບຜົມ.
ມີວຽກໃໝ່ໃຫ້ເຮັດແລ້ວດຽວນີ້ນະ.
ພະແນກເຮືອນຄົວນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຍໍຕິບເຂົ້າອັນຂ້າງຫຼັງນະ ເຂົ້າມາໃນນະ. ດຽວນີ້ຜູ້ດຽວກໍໄດ້ ດຽວນີ້ວ່າ
ມາເປັນຂະບວນ.
ອັນນີ້ຊິເປັນບ່ອນອັນນັ່ງພັກຫຼິ້ນເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນກຽມງານ ເພິ່ນຊິປະຕິບັດທຳ 3 ມື້ 3 ຄືນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍຍັງເລີ່ມແລ້ວ ເຮັດກຽມທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. <laughs> ອັນນີ້ເປັນກຸດເປັນກຸດເນາະ ເພາະວ່າອັນຫຼວງຕາ ຫຼືວ່າຍາຄູເພິ່ນ ຄູບາເພິ່ນພັກ ບ່ອນພັກຜ່ອນ. ນີ້ຊິເປັນຫ້ອງນ້ຳ. ໂອ້ຍ ສະດຸ້ງ ສະດຸດ. ອັນນີ້ບ່ອນເພິ່ນປະຕິບັດທຳ ຫຼືວ່າອັນເຂົ້າກຳບໍ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າເຂົ້າກຳ. ແຕ່ວ່າອັນຊາວບ້ານເພິ່ນກຳລັງກະກຽມເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳເນາະ. ເຮົາຊິພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງເດີ່ນກະ ອັນນີ້ເພິ່ນຊິເຂົ້າກຳພີ່ນ້ອງ ປະຕິບັດທຳ. ເພິ່ນເອົາເຟືອງມາໃສ່ເນາະ ເພື່ອໃຫ້ມັນນຸ້ມ. ເດີ່ນກະຊິກວ້າງຢູ່.
ມາເດີ ມາທາງຕະຫຼາດລົງຄຳແດ່ ມາທາງນີ້ແຫຼະ ມາເບິ່ງບ່ອນບູຊະນາ.
ອັນນີ້ຄືທາງຫຼັງ ອັນ ຫຼັງວັດ. ຄັ້ງແລກເນາະ ທີ່ວ່ານ້ອງຄຳພາປ້າລຸງມາເບິ່ງວັດເນາະ ຄັ້ງແລກເລີຍ. ປະ ເຮົາກໍຊິຍ່າງໄປພຸ້ນລະບາດນີ້ ໄອ້ຄິວກໍຖ້າຢູ່ພຸ້ນ. ຕອນນີ້ກຳລັງມາແຕ່ຂາຍໝາກແຕງ ຕອນນີ້ກະເນາະ ໝາກແຕງ 20 ກວ່າຖົງກະເບິດໄປແລ້ວ. ກໍຂໍຂອບຄຸນເດີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ເພິ່ນຊື້ໝາກແຕງຊອຍ ຊື້ໝາກແຕງເຂົ້າບຸນເຮັດອັນ ຊື້ໝາກແຕງເພິ່ນກໍເອົາໄປເຮັດອັນ ໃຫ້ຫຍັງເກາະ ໃຫ້ຫຍັງເກາະເຮີ້ຍ ເຂົາເອີ້ນນະ ໃຫ້ແມ່ຊີເອົາໃຫ້ເຮັດກິນແດ່ ປະຕິບັດທຳຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງຄຳກໍບໍ່ຈັກເນາະ. ກະສາທຸເດີ ຂໍໃຫ້ບຸນຮອດຍອດເຖິງເພິ່ນເດີ ເຮັດບຸນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ພະສົງເພິ່ນກິນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປະຕິບັດທຳເຖົ້າກຳ ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆເດີ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ບຸນກຸສົນນຳເນາະ. ສາທຸ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງເດີ ທີ່ມາຊື້ຊ່ອຍໄອຄິວ ສາທຸ.